ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ว่าแล้วเราจะมี
พี่อิงไปทำไม
พี่อิงไว้ทำไม
กูงง หนูเป็นประสานงานท่านหนึ่ง ก็หนูบอกแล้วว่าจบจากงานแต่งที่หนูไปอ่ะหนูเปิด wedding ได้เลย พูดจริงหนูรู้ขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างละ
แล้วพี่อิงรับชมอยู่
ไม่หนูก็พูดกับพี่อิงแบบนี้พี่อิงจบแล้วถ้าเกิดว่าขาดคนหรือยังไงเดี๋ยวหนูไปสมัครเป็นฟรีแลนซ์นะ เดี๋ยวไปช่วย
วิคิวมันเจ็บจริงแหละ
เจ็บพี่บุ๋มว่าผม
เพราะล็อตนั้นนะเพราะว่าผมมันขาดติดตรงนี้มาเต็มเลย เพิ่งเห็น
เห็นไหมล่ะ
ไม่ก็ไม่ชินเครื่องอ่ะ
คือไม่ได้กรีดว่ากรีดเวอร์นะผมติดที่เครื่องเต็มเลยตอนนี้ผมกูรวบ
เฮ้ยขอโทษอันนี้ขอโทษตอนแรกนึกว่าตอนสตรอเบอรี่นะดูดิ
จีมันเจ็บจริงๆเมื่อกี้ ดูดิโอ้หยุ่มเป็นกระเทยซอย11เลยผม
เฮ้ยคิ ว ขอโทษ
หนูแบบอ๋อเจ็บ
อ๋อมันติดตรงเครื่องตรงนี้
โอ้ ผมเจ็บจริงๆเมื่อกี้คิดอะ ตายห่า
อย่าเพิ่งมันยังไม่เสร็จ
แกล้งหนูผมบอกว่าจะเบาๆดีเจ็บ
ฉันก็นึกว่าแกล้งอ่ะ
แกล้งอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
คืออะไร
เด็กเลี้ยงแกะ
พี่บุ๋มเล่นละครจนชินคิดว่าคนอื่นเล่นละครด้วย
พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันคนไม่รู้แล้ว
มันเลยไม่มีใครเชื่อ
ว่ามันคือเรื่องจริง
ว่าเจ็บจริงหรือเจ็บปลอม
เราหรือเปล่า เราที่ชอบเล่นละครหรือเปล่าคุณแม่
ตลกมาก
แกล้งบ่อยไงคิวผมร่อนสวย
ไอคิวมันชอบแกล้งไง
แล้วหลุดเป็นกระจุก
หลุดเป็นกำเลยอ่ะก็เมื่อกี้แบบเจ็บจริงแบบ
ฉันก็ว่าทำไมมันวุ่นยุ่งยุ่งจังวะตรงนี้
สับใหม่อยู่เหมือนกระเทยซอย11จริงๆอยู่เหมือนสุขุมวิทกระเทยซอย11เวอร์
แล้วเหมือนเรียกตอนแรกอ่ะคิดว่าพี่จุ๋มจะไม่ทำอะไรใช่ปะจะแบบโทรตามพี่จุ๋มมาลอนผมให้คิวหน่อย
แล้วพี่หนุ่มทำอะไร
แล้วคือหนูไม่รู้ว่า
พี่ผมมาก่อนไงยังไม่โทรหาพี่จุ๋ม
แล้วคือหนูรู้หนูคิดว่าพี่บุ๋มซื้ออาหารเช้าไว้ให้หนูก็เสียดายใช่ป่ะหนูก็ไลน์หาพี่จุ๋มว่า
ว่าหรอแล้วมันไม่ได้รวมอยู่ตอนที่ฉันซื้อหรอ
ไม่รู้ว่า
ไม่หนูก็เลยถามพี่บุ๋มว่ารวมหรือไม่รวมแต่หนูจ่ายเงินไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเช็คบิลมาแล้วไอ้นี่
เออ ไม่ก็กินก็จ่ายเพิ่มก็ได้เดี๋ยวไปจ่ายตอนเช็ค
ไม่จ่ายไปแล้วไม่แต่แค่แบบไม่ได้จ่ายจริงๆใช่ไหมกลัวเขา
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวไปเปิดดูในที่ในเอาไอ้นั่น
ที่จองเออ
เพราะว่าเขา present แบบเหมือนเราจอง breakfast ไว้ให้คือ breakfast อยู่คนมาคุยมากินตรงนี้ คือถ้ารู้ว่าไม่มีก็คือไม่ออกไปไงเขาจะ
เอ อแล้วถ้าเขาจะไม่นี่เลยเหรอ
คือเราไม่ได้จองเราจะมาแนะนำทำไมว่ามี breakfast ตรงนี้ของคุณตรงนี้นะเดี๋ยวคุณเดินมาที่นี่
แล้วอาหารดีปะ
อร่อย ออมลงออมเล็ตดี
ฉันก็ไปกินไม่ทันละ
มีชงมีชีสมีแกงเขียวหวานมีสปาเกตตี้มีเบคอนอ่อนเบคอนแห้ง
ฉันกินกล้วยไปละ ในห้องกินกล้วยไปเรียบร้อย
มีสลัดบาร์สลัด
หนูสลีป
มีขนมปังหลายแบบ กบทำให้สวยนะคิว อ่ะสวยก็สวย
อย่าจับมันเยอะ
พี่บุ๋มเสียงดังเป็นสามห้องอะ
จริง
ฝรั่งเขาฟังไม่ออกหรอก
มีแต่ฝรั่งแก่ หน่อยอ่ะ
เนาะพะงันอะพะงาอย่างนี้แหละเขาแบบพักผ่อน
ใช่ ทำไงอ่ะ
แล้วหนูสับสนพังงานกับพังงาเมื่อคืนคนถามว่าอยู่ไหนหนูบอกว่าหนูอยู่พังงาน
จริงฉันก็พูดผิด
ไม่มีแบบเจอหลาดแล้วอ่ะ รักเขา
ต้องภูเก็ต
รักเขาอ่ะ
ต้องภูเก็ตต้องภูเก็ต
เมื่อคืนมันพูดหนูว่ามันพูดกับหนูว่ารักเขาอ่ะ
รัก รักเขา
หนูแบบ
คิดถึงเขาแล้วอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
เป็นสปอนให้หน่อยดิพี่บุ๋ม
คิวบอกว่า
อ๋อ เป็นสปอนให้หน่อยดิ พาเขาไปหาสเปน
ไม่ฉันจะไม่ให้แกได้แฟนฝรั่งหรอก
เอา
ฉันจะไม่ให้แกได้ดิ
แกอิจฉาละสิ
ฉันให้เป็นคน
เพราะสเปคแกมันคือฝรั่ง
อิสาริษยา แกอย่ามั่นว่าแกจะได้เขา อีนางชีสเค้ก
รู้งี้คืนนั้นไม่มีเลดผูลำสุ่มลำพูนกับเขาดีกว่า
ก็บอกให้ บอกว่าจะทำอะไรก็รีบทำเลย เป็นอะไร
แล้ว มันทะลวงมันเจ็บแม่
งั้นเราก็ไปจัดการให้เราพร้อมก่อนแล้วค่อยนัดเจอเขาใหม่ อย่าให้เขามาเสียเที่ยว
นี่สอนจริงๆปะเนี่ย
พูดให้ฟังเฉยๆส่วนขวัญก็รักงวนสงวนตัวไม่ให้ใครทั้งนั้นไม่อนุญาต
และอีขวัญไม่รักเลย
ใครเข้ามาห้ามยุ่ง
เจ็บอีกแล้วฮะ
ใครเข้ามาจะแช่ง
แล้วเมื่อกี้แม่ลีมาเม้นบอกว่า อะไรนะ
ไม่ต้องสวยทุกวันเพื่อไปทำงานแล้วหนูบอกว่า
ฉันกำลังไป
แม่ตอนนี้สวยแล้วแม่พิมพ์กลับมาว่าแต่ต้องสวยเกิน <laughs> ไม่ใช่สวยมากนะ
ไม่อยากสวยมากแม่อยากสวยเกิน
สวยเกิน
คือเขาว่าอยากมานะแต่อีเวนต์เขารัดตัวเว้ย
ใช่เขาบอกว่าวันดิฉันกำลังเดินทางไปทำสวยเพราะมันคืออะ
ไปพบหมอเกาหลี
ดิฉันกำลังไปพบหมอเกาหลีไปทำสวยเพราะมันคืออาชีพมาเมนถูกป่ะ
ที่พารากอน ใช้ไว้พิมพ์อะ
ใช้บอยพิมพ์
ตลกมากบอกแม่สวยแล้วไม่มากค่ะต้องสวยเกิน
ต้องสวยเกินเออไม่มากค่ะใช่
ไม่มากค่ะต้องสวยเกิน
แม่ ปวดหัว หากแม่ลีมาด้วย คงขำไม่ไหว
แม่คงไปยืนคุยกับฝรั่ง
หนูก็คิด ไปฟุตฟิตฟอร์ไฟ
ข้างนี้ไม่ต้องมัวแล้วกันเนาะ
หา
อย่าไปหน่อยดิสายมันไม่ถึงอ่ะ
เป็น คืนนี้ไม่ใช่ยำนะคะไม่ใช่ยำสองกุ้งกระโทนกุ้งโทนนะ
เดี๋ยวค่อยทำ
กุ้งสุกอุ้ย
คิวมันติดนี่แล้วชอบบอกว่าฉันจับผมแต่ตัวเองก็จับไม่หยุดมันเป็นอะไรนักหนา
อะไร มันแก่เห็นปะ
เดี๋ยวมันทำข้างหน้าอีกรอบนึงมันเป็นอะไร
เออ
มันยังไม่ได้ทำเนาะ
เดี๋ยวโดนหน้าผาก อันนี้มาดูใช้ยากเนาะ
ใช้ยากหัวจับมันเนาะเล็กมันร้อนมือ
ไอสีชมพูของพี่บุ๋มดูไอ้นี่กว่าอีก
ของเกาหลีไงแต่อันนี้มันร้อนเร็วนะแล้วร้อนมันอยู่นานพี่ผมดูดิสิวหนูขึ้นเลยเม็ดนึงมาวันเดียว
ไอสีชมพูที่บุ๋มใช้ยี่ห้อนั้นน่ะดูง่ายกว่า
บินไปเกาหลีดิ
โมเดอร์นา
วอร์เดน่าร้านนี้อ๋อ GDH GHD ลูกค้าหวาดระแวงตลอดเวลา
แล้วที่โอเจอ่ะเขาก็ใช้อันนี้นะเว้ยแต่เขาใช้คล่องมากอะแบบ
ไม่มันต้องฝึกโอ้ยมันน่าแย่มันอยู่กับฉัน
คิวให้บุ๋มทำผมให้จ้างช่างไหมล่ะ คิวรอกบพาไปเกาหลี พิกัดชุดหน่อยพี่กบ เอลซ่าปัด TikTok เองไม่เป็นบ้างหรอ ฮะ เสื้อยืดฉันยังไม่ได้ส่งเลยฉันใส่เสื้อยืดก็บอกขอพิกัดเสื้อยืดตัวนี้ค่ะครูแบบต่อไปนี้ครูต้องจดและเราซื้ออะไรที่ไหนเพราะว่าเอลซ่าถามทุกชุด
ไม่เราก็ปล่อยเอลซ่าทุกชุดไปเลย
เออ
จบ
รายเดือน
เอลซ่าเดี๋ยวมีโปรโมชั่นรายเดือนเหมา
เอลซ่าก็ F
3,000 ได้ชุดไปหยุ่มแบบคิวขวัญบุ๋ม โอ้ยวีนไม่วีนไม่วีน เอาไหมโปรโมชั่นเหมา 3,000
จ่าย3,000ใส่เสร็จแล้วก็เก็บไว้ให้เลย
อ่ะ
จบ
มีให้เลือกถ้าเกิดซักให้ก็คือ3,500
ส่งให้สิ้นเดือน
เอลซ่าว่าปกติ F ของพี่กบชาม TikTok มันชอบสลวนเนาะมันชอบให้ขึ้นมาแบบ แล้วก็ตอนนี้กลับมาเป็นอย่างนี้นะปิดกั้นขึ้นมาปุ๊บปิดกั้น10 นาทีอ่ะ
หรอ
เมื่อวานก็โดนวันนี้ก็โดน มาถึงบอกคุณทำผิดกฎขีดจำกัดเลยก็
ยากเกินอ่ะเครื่องเนี้ย ไม่ดีเลย
เขาบอกให้น้องขวัญจับคิวนั่งนิ่งๆเมาเมาเลยเหรอ รักพี่บุ๋ม
ขอบคุณค่ะ
น้องขวัญจับคิวนั่งนิ่งๆค่ะไปจังหวัดอะไรพังงาค่ะ
ถ้านั่งไม่นิ่งก็จะพังพินาศ
ขนาดกบยังบอกยากลอนไม่ทนเอา
ทน
สลับตำแหน่งกันแล้วเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะเพราะตอนนี้แก้มบุ๋มปิดตัวละ ดาวใหม่ดวงใหม่เกิดแล้ว
ปิด
หวานลิปติดฟัน
แก้มบุ๋ม
มีเนี่ยนะ
<laughs> มันไม่รู้สึกเนาะ เวลาทำเมื่อก่อนไม่เคยมี feeling ว่าลิปติดฟันนะแต่พอทำวีเนียร์มาอ๋อเข้าใจละ
มึงเอา ปากบางอีกไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์
หมดยุคกบแล้วค่ะตอนนี้เป็นไอคิวละ
เคยมียุคฉันด้วยเหรอ
<laughs> ทำไมช่างผมหน้าเหวี่ยงจังคะอีปื้ม
ปื้มอยู่เฉยๆไป ให้ฉันดูเป็นคนดีบ้างเถอะปื้ม
เออปื้มอยากให้พี่บุ๋มไป
คืออย่ามาพิมพ์อะไรให้ฉันแบบคอยวีนแล้วคนก็ชอบดูวีนมันเป็นอะไรอะฮะ
เออปื้มเป็นไรอ่ะ
ปื้มจะเอายังไงตกลงตุ๊กตาอย่างนั้นน่ะอยู่ไหนถ้าไม่เอาฉันจะเอามังกรอะ
นกแก้วไม่ใช่เหรอ ฟลามิงโก
เออนกแก้วอ่ะ
ฟลามิงโก ตกลงตุ๊กตาอยู่ที่ใคร
ตกลงยังไงแล้วมาจับได้ฉันอีกมันเป็นยังไง
จริง
แปลกๆ
อุ้ยพี่ซื้อซื้อ love you both
อุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่ซื้อซื้อจำได้ไหม
จำได้เลี้ยงโกลเด้น
พี่ซื้อซื้อเขาเป็น แอร์โฮสเตสปะเอ๊ะ ใช่ปะวะ เลิกมังกรนกฟลามิงโก <laughs> ตุ๊กตามังกรฟลามิงโก้ชัดๆหน้านิ่งๆก็หาว่าเหวี่ยงเนอะไม่อันนี้น้องในคลับเฮาส์พี่บุ๋มเคยเจอเขาไอ้นี่ เขาเละเขาแย่เล่น
สมหน้าปื้ม
อย่าไปปุ้มโดนทัวร์แน่
คุณพี่ช่วยหนูด้วยอ่ะ เขาทำหนูตลอดบางทีเขาบอกให้หนูเต้น
เขาบอกให้หนู
ใช่อีปื้มชอบบอกว่าพี่บุ๋มเต้นให้ดูหน่อยค่ะ
มันชอบเป็นคนอย่างเงี้ยมันน่าทุบหลัง
เขาชอบทำไมนะ
เนี่ย
มันมีฟิลเตอร์ เขาชอบให้หนูเต้น ใจเย็นค่ะแฟนคลับจริงนะน้องที่ออฟฟิศบอกว่าชอบกบซีน่ารักงี้งงชนชอบวีนคนรักกบอยู่ตรงนี้หนึ่งคนนะคะน้อยจัง <laughs> น้อยเนาะ พิมพ์มาไม่ได้รู้สึกดีเลย
แล้วคลิปพี่จุ๋มมา800,000แล้วนะ
ใช่ปักเซอ่ะ
หรือคนเห็นฉันร้องไห้อีนี่มันร้องไห้เป็นด้วยเหรอ
คือ คลิปพ่อยังไม่ล้านวิวเลยนะ
ไม่ฉันจะบอกให้ว่าอะไรเพราะอะไรมันครบรถ
เพราะอะไร ใช่
สนุกหน้าตบ
กดสิวหน่อยที่คิ้ว
สารขำ
เราสามารถกดสิวอย่างนี้ได้เลยเหรอ
มันไม่ นี่ไม่ใช่สิวนะคะไฝพอดีว่าเห็นพี่พีทมีตรงนี้ก็เลยอยากมีตรงนี้มา
สมควรแล้วที่ฉันทำผมแกขาด
คลิปครบรถจริง AV AV เซล
วี
กบตำนานคายเบเบ้ทุกคนในนี้รักพี่กบใครชื่นใจหน่อย ใช่กบรักกบนะคะยังมีคนที่รักกบตรงนี้หนึ่งคนน้อยอ่ะ คนในนี้รักกบแบบเนี้ยมันดูเยอะหน่อย1,800เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ค่ะ
คือหนึ่งคนมันน้อยเกินอ่ะ เบะทำไมพี่บุ๋ม วีเซล รักกบบวกหนึ่งรักกบ3,000เลยเขาบอก
เอามา3,000น่ะเหรอ
คนรักกบคนที่1,700อยู่นี้
เป็นไง
รักสุดๆคนรักพี่บุ๋มเยอะขนาดนี้ต้องเต้นขอบคุณแฟนคลับแล้วแหละอีปื้ม
ด่าไปเลยค่ะ
พี่บุ๋มต้องเต้นแล้วแหละ
คิว
อ๋ออันนี้
คืออยู่เฉยๆไม่ได้เลย
คือเจ๊ยาวีน พี่บุ๋มตอนนี้เป็นไอ้นี่หรอ เป็นพระมหาเทวีเจ้า
แกสิเพราะแกนั่งให้เขาทำผมเป็นบ้าเหรอ
แล้วพี่บุ๋มเป็นใครอีกคนนึงชื่ออะไรนะ
เออคู่กันตอนนั้นอะจำไม่ได้
เมยะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
คิวเดี๋ยวมันโดนมือแล้วมันโทษใครไม่ได้เนาะเพราะเราเสนอหน้าเอายกมือขึ้นมาเองเนาะ
อีกคนนึงชื่ออะไรนะ
แล้วผมอ่ะ คือตัดมาสองฝั่งไม่เท่ากันปลายเส้นผมอ่ะ เนี่ย งง
ฟินิกส์นะคะ
ก็ปลายเส้นผมสองฝั่งมันไม่เท่ากันอะ อะ
แก่
ว่าแกทำเอาหวีมีหวีไหมล่ะ
มีในห้องน้ำขวัญ
คือเรือใช้ของคนอื่นทุกอันเลยเหรอ
คือของหนูก็มีแต่ของขวัญมันก็ดูแบบสั่งดี
คือเอาของตัวเองมาใช้
โอ้ย
เหมือนผู้ชายมากเลย คุณเดินตัวแมนมากเดินให้มันเป็นชะนีดิ
แล้วของยี่เหมือนเป้ไฮล็อกแล้วตอนเนี้ย
ทีพี่บุ๋มเหมือนหมูหนูยังไม่เคยพูดเลย
โทษนะคะเหมือนหมูอะไรเอ่ย
โอ้โหโชว์หุ่น เออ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 
กลับมาเป็นแก้มบุ๋ม
เออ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  เอาหวีสั่งสิคุณแม่สั่ง กดกันอีกชอบ นางร้ายไทยแลนด์ยังอยากได้แก้มบุ๋มอยู่เวลาดูนางร้ายโอ้ย ดึงก็โอ้โห
อันนี้เป็นฉากนะคะ อันนี้เป็นฉากหวีผมให้ สวยอ่ะ แกสวยใช่ปะ คิดว่าแกมันหน้าใช่ไหม
ฉากในละครฉากหนึ่ง เ
แกมัน
มื่อช่างผมและชอบดารา
ก็แค่ ลูกแท้ๆถึงฉันจะเป็น ลูกที่แกเลี้ยงก็ตาม
อันนี้เป็นฉากทำผมแล้วนี่มันบอกโอ๊ยเจ็บ แต่ TikTok แบนความรุนแรงเจ็บหลาย โอ้ นี่คือที่มาเขาว่ายุมหัว
แกจะได้ดีกว่าฉันเหรอ คิดว่าไง
อ๋อ พี่ผมขาดเสียงผมขาดอีกแล้ว
แกคิดว่าแกจะได้แฟนฝรั่งอย่างนั้นเหรอแกอย่ามันหน้าไปเลย
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉาเราได้แฟนไทยก็ดีแล้ว
ปากหลุดเลย
ปลั๊กหลุดเลยอ่ะพี่บุ๋มมันไฟขาดกบน่ารัก บันเทิงฝุด
แล้วก็ติดกิ๊บอยู่แล้วไม่ใช่หรอคือเราไม่แสกผมไง
โอ๊ย
คือแสกผม
แล้วเป็นช่างทำไมไม่รู้จักแสกให้ก่อนล่ะ
เอ้าช่างคนแรก คิว เอาแสก
เอาเมื่อกี้หนูแสกแล้วไง อ่ะ แล้วพี่จุ๋มแต่งตัวสวยมากเห็นยัง
หรอฉันบอกให้เขาใส่ชุดบิกินี่นะเว้ยแต่เขาไม่มีไงถ้ามีเขาใส่แล้วฉันว่า
จริงเขา
ซื้อไหม
ไปนอนกลมกลืนกับฝรั่งละ
เขาจะหาแฟนฝรั่งมาวะแปลกๆล่ะ
เขาจะหาแต่เขาบอกว่ามีแต่คนแก่หนูแบบจริงแม่ เอาละโดนทิ้งแน่ แก้มบุ๋ม
อ๋อทุกคนก็พร้อมทิ้งกันอยู่แล้วแหละ ฉันก็เลยชิงทิ้งก่อนให้มันจบ
ดารานางร้ายตัวย่อ
ข้างนี้คาดผมดิข้างนี้คาดผม
กบ
ยอกชัดเกิน
ตกอับอีกครั้งคนรอบตัวทิ้งเงี้ย แม่พี่เลี้ยงหนีไปมีอ้า
ปากไม่ดี ปากไม่ดีปากไม่ดีปากไม่ดี
คนรอบตัวหนีไปมีแฟนฝรั่งเริ่มจากพี่เลี้ยงในบ้านเงี้ย
สวยออก
ตามตัวด้วยน้องสนิทอย่างเงี้ย
แต่ว่าหน้ามันไม่เข้ากับผมหยิกเนาะ
เอ้าแล้วก็บอกว่าผมตรงสวยกว่า
เนี่ย
เขาบอกว่ามีพี่พีก็พอแล้ว
ข้างหลังสวยนะเว้ย
แต่ คิวต้องหนีเออ
ขวัญข้างหลังนี่คือเจ้าสาว จริงๆหันหลังให้กล้องหรือหันหลังให้กระจกดิ
อเล็กซานดุลเลยเหรอ อุ้ยฟาร์ม
สวย
แต่คือมันไม่ได้หน้าไงหน้ามันไม่ได้ไง
จริง
คือม้วนให้สวยแล้วนึกออกปะ
อุ้ย
พอหน้ามันพอคิ้วมันเข้มมันเลยเหมือนผู้ชายตอนเนี้ย
คือทำให้แล้วคือทำอ่ะสวยแล้วนะผมอ่ะ
ติดกิบแม้นะ ก็บอกแล้วว่าหน้าแมนน่ะ
หรือเราจะถักเปียเพราะมันไม่ค่อยรุงรัง
ทำไมหน้ามันแมนจังวะแปลกๆละ
แบบเก็บข้างนึงหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เก็บข้างเดียวพอเนี่ย
ขำวีบอกว่าขำอ่ะ
เนี่ย
เพราะตอนนี้มันเหมือนพี่เป้เหรอ
นี่ไง
มีแต่คนบูลลี่
ฝั่งนี้ไง
เขาบอกว่าสวยออกพี่บุ๋มก็มัดเปียให้ดิ
เอาไหมล่ะมีหนังยางไหมล่ะ
มีแต่หนังยางใหญ่
ก็เอากิฟที่เอามาติดไง อ๋อแต่หนังยางมันสีดำพี่บุ๋ม
คือฉัน มันใหญ่ไง
หมด
คือใส่เสื้อเหมือนก็เหมือนผู้ชายแล้ววันนี้นึกออกปะ
เอาเป็นไรอ่ะ ผู้ชายแต่งตัวอย่างนี้หรอ
อย่ามา
สวยแต่เหมือนผู้ชาย <laughs> เอ๊ะมันแปลกๆชอบกระบอกและคิวกับควัน ติดกิฟต์เนี่ย
หรือว่าจะทำเป็นนี้เป็นผักเป็นเปียใหญ่พี่โอจะตกงานอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่โอไม่ตกรถกันตอนเนี้ย
คือสักพักนึงแต่งหน้าเอง
ไฟดีเลยด้วยนะวันเนี้ย
ไม่แล้วเขาโทรมาว่าช่างมาไม่ได้ไม่หมดเพราะของเยอะมาก
ก็หนูก็บอกว่าก็ไหนบอกว่าเอาผาดไปรับเขาไงคะแล้วมันจะไม่พอได้ยังไงบอกเอาผาดไปแล้วคุณเอ้าเรียกเขากลับมาให้หน่อยค่ะ คุณแม่ เรามาดูว่าของขวัญมีอะไรกันบ้างนะคะ
ถ้าห่อเขายัง
ไม่ขอหรอก
อย่างนี้ไงเพื่อนก็ถึงได้ด่ารับหลังอ่ะ
อุ้ยแรงเกิน อุ้ยใต้ตาเป็นแบบแพ
คือเราต้องมีหนังยางไว้คิวที่ไม่ใช่หนังยางเส้นใหญ่
้
ไม่มีใคร
โอ้โหภูมิแพ้ใต้ตาเยอะมาก พี่นาฏมากอ่ะ พี่แพ้ก็คือใส่ชุดกุยกราย
ใช่ปกติแล้วเหมือนจะสั่งชุดจากกรุงเทพมาแล้วให้พี่พีหยิบมาให้ด้วยเห็นแบบ
แต่ เปลี่ยนสีคิ้ว เปลี่ยนหัว ที่ผมมันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันก็คลาย จบ ผมหนูแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันก็คลายเดี๋ยวก็ไม่เป็นพี่เป้แล้ว แล้วคือพี่เป้เรา
ติดกิฟดิ
พี่เป้เป็น ไม่พี่เป้
ไปดีกว่าเบื่อแล้วเดินทางมาทางนี้ไกลมากค่ะทาง ห้องพี่จุ๋มอยู่ไหนก่อน
ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
พี่จุ๋มเดินมาหาคิว
ใช่พี่จุ๋มบอกว่า
ตอนเช้าอ่ะ
พี่เดินถูกด้วย
คือฉันต้องถามเขาว่าอยู่ไหน
ก่อนถึงเราปะ
สี่ปุ๊บแบบสี่สี่ห้าปุ๊บ
ก็ถึงเรา นี่ไงเดี๋ยวไปพร้อมกัน
สี่แปด
อยู่ไปก่อนเนี่ย
เราจะไปเลยเหรอ
ใช่ไง
เขายังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
ก็ซิกที่ซิกจะมาแล้วไง ปวด
นี่มันไม่ใช่งานผิวแบบอันนั้นอะอันนั้นงานผิว
หนูเอามา
ของตัวเองอะที่ไม่ผลิตอะ
อ๋อ
อันไหนอันนี้อันไหนตัวสีฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้มีความเข้ากันเลย ติดกิฟโบพี่บุ๋มดีกว่า จุ๊บมาจากบ้านมาหนึ่งอัน ผ่านแต่งตัวอ่อยผู้ชายมาก
จริงๆ
อ่อยใครวะ อ่อยอะไรวะ
แต่งตัวโป๊เกินแก
โปยังไง
จริง ยั่วเกิน
คือถ้าฉันใส่อย่างเงี้ย
คืออยากมายั่วพี่พศเต็มหรอ ไม่ใช่นะขวัญ
ฮะ
อยากมายั่วพี่พศซิกที่ซิกหรอ
คิว
ประหลาด
เราพูดซิกที่ซิกหลายความแล้วเนี่ย แถมเราต้องจ่ายเขาด้วยซ้ำ แต่เขาลดราคาให้นี่
โอ๊ย เวรกรรม
อยากเห็นมาดามจุ๋ม
ไปไหนอ่ะ
มาดามจุ๋มใส่เสื้อยืดธรรมดาแต่ว่าข้างล่างเป็นกางเกง
เนี่ยเอาไปด้วยเหรอ
แบบไอคิวนั่นแหละ
เลิศ
แบบกุยกราย กุยกรายไม่มีต่างหูที่เข้ากับชุดเลยงงมั้ง กุยกราย ไปเที่ยวไหนกันพี่บุ๋มมาถ่ายพรีเวดดิ้งไง เนี่ยไม่โฟกัสกันเลย
ลืมแหวน
วันนี้เราลงรูปพรีเวดดิ้งสีดำค่ะ
ผมอะไรเนี่ย
วันนี้เราลงรูปพรีเวดดิ้งชุดดำกันไหม
ได้นะ
เราทำเสียงได้นะ อยากให้พี่สามคนทำคอนเทนต์แม่เก่งที่สุดแล้ว
ไปปะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อสั่งให้ลบอีก อยากให้พี่ทำคิดแล้วค่ะว่าอยากทำแม่เก่งที่สุดแล้วแต่น่าจะได้ทำกับแค่ขวัญ
ตายแล้ว เจ้ากรรมนายเวรแล้ว
พี่พีใช่ปะ
พี่พีท 48โอเค
48อะไรนะ4822 ปะ
จ้า จ้า คิวปะ
ปะ
เขาให้ไปเจอ4811
อ๋อ
เขาจะ brief
ได้จ้า
brief
ได้ค่ะคุณแม่
brief
น้องคิวสอนแต่งหน้าหน่อยค่ะ
คืออยากกินกล้วยอีกแล้วกล้วยอยู่ในห้องก็คือต้องเดินกลับไปห้องเหรอโอ้โหพี่เดี๋ยวก่อนแล้วขอเห็นไหมช้า คือจะเอานู่นเอานี่ก็คือยังไม่ได้หยิบ
แต่ว่าช่างยังไม่มาสอนแต่งหน้าหรอกพี่ผมไง ทำไมน่ารักปะ ทำไมอ่ะไม่ดีตรงไหนอ่ะคืออย่ามาจับผิดกันเกิน
เหนื่อย
ไฟดาลงดารา ไม่น่ารักตรงไหนอ่ะ
เห็นแล้วท้อ
แบลปะ ไม่แบลหรอ หน่อยอ่ะ
ลืมฉีดน้ำหอม
หน่อยอ่ะ
เดินออกแล้วเหรอหนูจะเอาของแต่ว่าเออต้องรอช่างอยู่ดี
คุณหน้าแมนมาก
หน้าหนูแย่มากอะ
คือหล่อนให้ทำไมเนี่ย ฮะ ความสวยอยู่ไหนก่อน
เตรียมนะหน้าแย่
พี่ผมคุยกับใครอ่ะ
คุยโทรศัพท์เปล่า
พี่ผมพูดคนเดียว เขาคุยกับใครอ่ะ อ๋อคุยโทรศัพท์ งง
คิวเอาคีย์การ์ดมาด้วย
คิวไปคุยกับพี่พีแทนก่อนนะคะ
ทำไมอ่ะ
หน้ามันแย่ไม่อยากบอก
ไม่เป็นไรพี่บุ๋มคือคนที่สวยที่สุดแล้ว คือสวย
คือฉันคุยกับผู้ชายแล้วดีว่าโอเคแล้วแต่คิวก็ไม่โอเคกับฉันอีก
เออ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 
คือแบบ ผิดหวังวะ เราต้องทำตัวให้เราผิดหวังมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ คุยชาไหมชาแล้วบอกว่าไม่ต้องเอาแล้วทั้งนั้นอ่ะ
เออเอามาด้วย
อุตส่าห์หยิบไปเผื่อให้นะอันนี้รสชาติดี ชิมใช่ไหม
อืม
ฮะ
ใช่
เปิดมาจะกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่
ไม่
เลย
เป็นทับทิมปะ
นี่
ไปฮะ
อ้าวแล้วกู
พี่เขาให้กล่องของขวัญใครหรอ
ใช่
ปะ
เฮ้ยโทรไปหาใครไม่รู้
ใช่เมื่อกี้หนูเห็นอยู่แต่หนูคิดว่าพี่บุ๋มว่าตั้งใจ
เอาคีย์การ์ดไปยัง
อ่ะเฮียได้แล้ว
ก็เอาไปอันเดียวอ่ะ
เอาเปิดแอร์ทิ้งไว้ฮะ
หรือว่า
เปิด
เอาคีย์การ์ดออก
เปิด แต่เราปิดที่ร้อนผมแล้วใช่ไหม
ปิดแล้ว
ไม่งั้นจะเกิดอัคคีภัยนะ
ไปดูใหม่ไหม
เร็วๆจริงๆเราเป็นคนเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดอัคคีภัยที่ห้องเรานะ
เขาบอกว่าคนไทยกลุ่มน้อยนี่นะหาทำจริง
ถอดปลั๊กเลย
ถอดปลั๊กค่ะ
จบ
เดี๋ยวมันเกิดอัคคีภัยนะ
ก็โทรกลับมาฉันขออนุญาตไม่รับนะฉันเป็นคนที่ไหนดี
พี่สวย
โอ้ย
มันจะไม่มีเน็ตพักหนึ่งอ่ะ